สวัสดีครับ ร้าน MyCom นะครับ วันนี้เราจะเอาโน้ตบุ๊กของ HP Pavilion X 360 มาให้ลูกค้าดูนะครับ คือเป็นอาการของเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ อันนี้เราได้เช็คเรียบร้อยหมดแล้วครับ คือตัวนี้คือตัว CPU ที่เมนบอร์ดมันเสียนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราลองเช็ค ให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ ว่าเวลาเราเช็คเสียเราเช็คยังไงเราก็เอามิเตอร์เทียบกาวเลยนะครับ นี่ครับเราก็เช็คตามวงจรไฟแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ไม่มีความรู้ด้านไฟหรือซ่อมโน้ตบุ๊กเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยเข้าใจนะครับ อันนี้เราเทียบกาวต่อกาวนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็น0โอห์ม เราก็มาเทียบกับวงจรตัวไฟที่มันจ่ายเข้าวงจรต่างๆนะครับ เทียบไปทีละคอยเลยครับเห็นไหม มันจะไม่0โอห์มนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะอันนี้ก็ไม่ช็อตนะครับผม อันนี้ก็ไม่ช็อตอันนี้เราแค่เช็คสุ่มๆนะครับ ผมไม่ช็อตนะครับ อันนี้โอห์มมันต่ำแต่มันไม่ได้ช็อตนะครับตัว CPU ครับ เรามาเช็คตัวที่ไม่มีปัญหาที่เราเช็คไปแล้วเลยแล้วกันนะครับ ก็คือตัวนี้ เห็นไหมครับ มันติด0โอห์มก็คือมันไปเลี้ยงไฟไปเลี้ยงตัว HM นั่นเอง เราก็มา confirm ตัวใต้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเสียจริงหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ มันก็ขึ้น0โอห์มเหมือนกัน อันนี้คืออยู่ใต้ชิปเลยครับ เห็นไหมครับ มันอยู่ใต้เดียวกันนะครับ อันนี้คือไฟที่มาเลี้ยงตัว HM ที่ใช้ร่วมอยู่กับ CPU นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่า ตัวนี้ลูกค้าไม่น่าจะซ่อมนะครับ เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงอยู่ ตัว CPU ตัวนี้คือตัว CPU อ่ะมันอาจจะไม่ได้เสียนะครับ แต่ตัวที่มันเสียจริงๆก็คือตัว HM นี้ก็คือถ้าพูดภาษาช่างเนี่ยก็คือมันเป็นเหมือนเซาบิดเป็นตัวสตาร์ทเครื่องนั่นเอง ถ้าเกิดว่ามันเสียเนี่ยเครื่องเราก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับ คือที่ราคามันสูงเนี่ยคือมันดันเอา HM เนี่ยครับมันมาใช้งานร่วมอยู่กับตัว CPU เวลาเราจะเปลี่ยนเนี่ยเราก็เลยต้องเปลี่ยนทั้งคู่นะครับ คือ โดยมากแล้วเนี่ยตั้งแต่ทำมาเนี่ยไม่ค่อยมีใครเปลี่ยนนะครับ เพราะราคาตัวนี้เท่าที่เช็คจากเมืองนอกเนี่ยครับราคามันอยู่ที่ประมาณ220เหรียญนะครับตีเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ 6,500 บาทนะครับ คือถ้าเกิดว่าเครื่องของลูกค้าที่เป็นรุ่นประมาณว่า Pavilion X 360 ที่เปิดไม่ติดเนี่ยก็มีแนวโน้มไปเลยนะครับว่าตัว HM เนี่ยน่าจะเสียหรือตัว CPU นั่นเอง ถ้าเป็นของรุ่นนี้นะครับ Pavilion ที่มีลักษณะคล้ายๆคลึงกันถ้าเป็น X360 นะครับของ Pavilion นะครับผม ตัวนี้ก็ ถ้าเกิดว่าจะซ่อมก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะซ่อมเนี่ยเราก็ต้องสั่งชิปจากเมืองนอกนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาอยู่ประมาณสัก 30 กว่าวัน 15-30 วันนั่นเองกว่าของจะมา เครื่องที่ของลูกค้าที่มีใช้รุ่นนี้ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่า CPU ที่ใช้งานโลก CPU ที่อยู่กับ HM เนี่ยอยู่ตัวเดียวกันเนี่ย มันอาจจะเสียได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเจอเครื่องที่ของเราเนี่ยที่เราใช้รุ่นนี้อยู่ X360 เนี่ย Pavilion นะครับ คือเปิดไม่ติดเนี่ย เราอาจจะมีความซวยแล้วล่ะ คือเราอาจจะไปโดนที่ CPU เสีย แต่ก่อนที่เราจะมาโดน CPU เสียเนี่ย เราต้องมาให้ช่างเช็ควงจรกันนะครับ หรือว่า ถ้าเรารื้อเองได้เราก็หามิเตอร์มาเทียบเลยครับ ก็อันนี้เราก็มาจิ้มตัวแรกเลยก็ได้ครับ จิ้มที่ตัวนี้เลย ถ้ามันติดแบบนี้ก็คือพังแน่นอนครับ ยังไงก็พัง คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับลูกค้าที่ใช้รุ่นนี้นะครับ ฝาก เพื่อนๆลูกค้าฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เวลาเรามีคลิปต่อไปเนี่ย มันจะได้ไปสั่นอยู่ที่หน้า YouTube ของลูกค้าเลยนะครับ จะมีการแจ้งเตือนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ